สวัสดีนะคะ วันนี้มาให้เยอรมนีอังกฤษรัสเซียนะคะปากกาหมดก็เลยต้องเขียนกระดาษเอานะคะ ตัวนี้3รัฐเยอรมนี รัสเซียแล้วก็ต่อด้วยอังกฤษนะคะ เม็ดเดียวเราให้89ค่ะ นะเม็ดกับหัวหนี86นะคะแล้วก็กัน58 59 49 46 39 51ตัวนี้นะคะเด่นมากมายก็เรียงลำดับ89กับ58แต่ว่า การกลับหัวด้วย863เม็ดนี้ชัดเจนนะคะเด่น แล้วฟันที่8นะคะรอง9ค่ะ ฟัน8รอง9นะคะตัวนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิด3ตัวให้893 894นะคะ นะ ตามนี้เลยค่ะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะจัดไปที่1ก็เยอรมนี2รัสเซีย3ก็อังกฤษนะคะ นะเม็ดเดียวจัดไปเลยนะคะวัดดวงอยู่ที่89นะคะวัดดวงกันเลย89นะคะ ก็หนีไป58กับหัวหนี86แล้วก็ หนีมา49ก็กับหัวหนี46ก็ประมาณนี้ค่ะเด่นๆของเขานะคะ นะ58หนีไป59ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ นะเลขจะมาประมาณนี้นะคะ สายลูดสายลากก็89 86นะคะ58นะคะ ลูดก็ได้ประมาณนี้แหละนะคะ46อย่างเงี้ยก็ลูดได้นะคะ นะสายรูดนะคะ รูดก็ถ้ากันก็รูดก็89รูด46อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ นะสายลากนะ ลาก3ตัวแตกก็ประมาณนี้แหละนะคะ นะเด่นมากมาย89นะคะวัดดวงไปที่89นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดทุกท่านค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย